อีกเดือนเศษๆอากาศบ้านเราก็จะสู่เข้าช่วงแล้งและร้อนอย่างเต็มที่นะคะ และช่วงนี้ของทุกปีก็จะเป็นช่วงวิกฤตมะนาวแพงของผู้บริโภค ซึ่งสวนทางกับเกษตรกรชาวสวนมะนาว ที่นับว่าเป็นช่วงทำเงินเลยล่ะค่ะ คุณเจษฎามณีรัตน์ นักวิชาการประจำฟาร์มผู้ดูแลสวนมะนาวแห่งสวนคุณลีที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรบอกค่ะว่า ในแง่ของการตลาดมะนาว มะนาวจะมีราคาดีไปอย่างน้อยอีกสิบปี เนื่องจากหลายพื้นที่ปลูกมะนาวถูกน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับเกษตรกรผู้สนใจปลูกมะนาวเป็นอาชีพ วันนี้มีมะนาวพันธุ์แป้นดกพิเศษจากจังหวัดพิจิตรมาฝากกันค่ะ มะนาวพันธุ์นี้จะมีความพิเศษอย่างไรบ้าง ลองไปฟังคุณเจษฎาค่ะ
คือมะนาวพันธุ์นี้ เราจะเรียกว่ามะนาวพันธุ์แป้นดกพิเศษครับเพราะว่าเป็นมะนาวลักษณะพิเศษของมะนาวพันธุ์แป้นดกพิเศษคือ มีขนาดผลที่ใหญ่มากครับแล้วก็ เป็นมะนาวที่มีลักษณะในเชิงการค้าที่ดีก็คือ ลูกใหญ่เปลือกหนา เปลือกบางครับแล้วก็น้ำเยอะ แล้วก็เมล็ดน้อยครับ แล้วก็การติดผลเนี่ยค่อนข้างจะดกมาก แล้วลักษณะสายพันธุ์เนี้ย คือการติดผลเนี่ยจะติดเป็นพวงครับ
คุณเจษฎาบอกว่าในหนึ่งปีสามารถทำให้มะนาวติดผลได้ถึงสามรุ่น รุ่นละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ลูก นั่นหมายความว่าจะมีมะนาวออกมาไม่ต่ำกว่า สามพัน ลูกต่อปีเลยทีเดียว ทั้งนี้การทำให้มะนาวติดผลดีต้องมีระบบน้ำดี เนื่องจากมะนาวต้องได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญต้องเลือกสายพันธุ์ดีเพื่อให้คุ้มค่าต่อการลงทุน นอกจากนี้ยังต้องจัดการเรื่องโรคแมลง ซึ่งนับว่าเป็นอุปสรรคสำคัญของการผลิตมะนาวให้ได้ผลดีค่ะ ใครที่สนใจเรื่องราวการปลูกมะนาวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะคะ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์สดกว้านข่าวมติชนรายงาน